ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากกรมการกงสุล กรมการกงสุลได้ทำการเปิดรับสมัครสอบคัดเลือก เพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานจ้างเหมาบริการ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ทุกสาขาวิชา เงินเดือน 15,000 บาท ไม่ต้องผ่านภาคกของกพ.ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งพนักงานบริหารงานทั่วไป จำนวนที่เปิดรับจำนวน 2 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท ประจำสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวปทุมวัน จำนวน 1 อัตรา โดยปฏิบัติงาน 5 วันต่อสัปดาห์ รวมวันเสาร์และวันอาทิตย์ และประจำสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว สายใต้ใหม่ตลิ่งชัน จำนวน 1 อัตรา โดยปฏิบัติงานในวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ถึงวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2566 โดยส่งใบสมัครและหลักฐานที่จะต้องใช้ในการสมัครในรูปแบบไฟล์ PDF หรือ JPEG ไปที่ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ตามคลิปได้เลยนะคะ และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อกองหนังสือเดินทาง กรมการกงสุล โทรศัพท์ 02 203 5000 ต่อ 33422 และ 32103 ในวันและเวลาราชการ ค่ะและนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ